เราจะร่วมกันขับเคลื่อน นะ เราต้องใช้ในพิธีเปิดและการแข่งขัน เนื้องานไหนที่เป็นประโยชน์แก่สังคม
เนี่ยนะครับฝ่ายเลขาเป็นคนรวบรวมให้จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ตอนนี้มาครบแล้วครับ ซึ่ง
อนุโภค นะอย่างที่ผมสั่งเอาไว้ ถือถือ รูปแบบนะการบริหารงาน
สนาม สถานที่แข่งขันและฝึกซ้อมค่ะ
การเข้าไป ส่วน อาจจะมีการปรับแล้วก็แนะนำ
รายงานการประชุมครั้งที่ สองทับสองห้าหกสอง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้า
เลขา ภายหลังก็ได้นะครับ ในเบื้องต้นนี้ให้รับรองไปก่อนนะ
เพื่อเสริมอำนวยความสะดวกให้กับการจัดการแข่งขันกีฬาดังกล่าวทั้ง
ตามแผนมา
ก็น่าจะเสร็จทันก่อนครับผม เทศบาลเมืองกาญจนบุรีมีทั้งหมด สิบสองสนามครับ สนามสวนสมเด็จพระสังฆราชก็จะมีสนาม ตอนนี้ก็ ประมาณการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรอผู้รับจ้างเข้ามากองช่างได้ประมาณราคามาเสร็จแล้วครับหา เตรียมหาผู้รับจ้างลงปรับปรุง
ดำเนินการ เป็นไปตามแผนไหม
ก็ตัวแทนของเจ้าของสนามเนี่ยไปตรวจสอบพร้อมกันแล้วนะครับแล้ว
แก่ฝ่ายต่างๆในการแก้ไขปัญหา ที่ผ่านมาเนี่ย ทุกๆวันอังคาร ของอบจไหมครับ
เทศบาลท่านครับ
ครับขออนุญาตนะครับ ในส่วนของสนามกีฬากลาง
ใช่ใช่ นะครับที่เปลี่ยนสนามไปอยู่ที่เกษตรครับผม เบื้องต้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะที่ประชุมครับผม
จังหวัด นะ ท่านในอำเภอนะ แล้วมีอะไรนะทาง ท้องถิ่นมีอะไรที่จะต้อง เอา อบตด้วยนะ นะ ดูแล้วกันท่านลอง ตอนนี้มันใกล้แล้วอยู่
ระหว่างการลงสีพื้นนะครับ แล้วก็ปรับปรุงตัว ของโครงการถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์งานน่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับ ทีนี้จะมีในส่วนของมีมีอยู่เท่านี้ครับ
ในภารกิจของอบจ
ก็ตอนนี้ เงินมาทั้งสิ้นของส่วนของบุรพานะครับที่ ก็ เราขอไว้เจ็ดล้านนะครับตอนนี้มาสามล้านสองสองสนามที่อาจจะต้องขอขอเงินเพิ่มที่ที่ที่ต้องไปสำรวจเพิ่ม
เร่งรัดติดตามเรื่องนี้ให้ นะไม่ไม่น่า